สวัสดีค่ะ Naewnae สะสมธนบัตรและเหรียญที่ระลึกค่ะ วันนี้จะพามาชมเหรียญราคา 10 บาท เหรียญที่ระลึกครบ 100 ปี กรมชลประทาน 13 มิถุนายน 2545 ค่ะ ด้านหน้ากลางเหรียญ เบื้องซ้ายมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เบื้องขวามีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ผินพระพักตร์เบื้องซ้ายทั้งสองพระองค์ค่ะ ชิดขอบเหรียญเบื้องซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่ 5 ชิดขอบเหรียญเบื้องขวามีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 เรามาชมเหรียญด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ชิดขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า ครบ 100 ปี กรมชลประทาน 13 มิถุนายน 2545 ค่ะ ชิดขอบเหรียญเบื้องล่างมีข้อความว่า 10 บาท ประเทศไทย เรามาชมเหรียญกันนะคะ ด้านหลังของเหรียญนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้านะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ